คุณม้อนหนึ่งในวันไม่นิมิตามิสิตคุณเดมก็ยิ่งชุดเคยอยู่ไม่สตอรี่ไม่สตอรี่ไม่เซลสตอรี่นิมิตามิสิตบ่ายอยู่แค่ของมีชอไอวอร์ตบอลอินเซนต์เบอร์ฟิฟตินทุกตัวสั่นและสิ่งไอวอร์ตบอลสี่สามวันท้องสปิทโอลินแม่ห้องสอน I am protein yes o I am happy and strong I study at บ้านในสายสกูอินแม่ห้องสอน I am in the eighth grade I like Thai but I don't like นอกอลิบิดไม่พารินเดอร์4 4ในแฟมลีไม่พ่อเธอชื่อแม่แอดดี้เธอเป็นพิชิตยอเธอเป็นพิชิตชอบแอสตรอเธอเป็นฟาร์มเมอร์ไม่แม่เธอชื่อแม่แชเม่เธอเป็นโปรตีน่ายอเธอเป็นบิ๊กฟูลแอนด์ไคลเธอเป็นฟาร์มเมอร์ ยังเกิดมาเจอพี่เนมิตธำโมนูนพี่อิตเซเวลเยตโอพีสตารดีแอบบ้าในสระสกูพอิตอินเดอะสกิร์เลตพีออเว่ walk out with Ben and chat on Facebook all my house is wooden house it's near and near h ราเอ็กซ์ทะเลตมิเตอร์กอลเดอร์สกูไปออเว่ไรมอนตัสไซคือกอลเดอร์สกู in my house is living room ไลนิงดูมไอแฮปทลิฟชันอดีตผู้เชี่ยเลอเตอร์อัพเตอร์สกูไอเทบอลลีบอลอินไมฟีทามไอเล่นเกมแอนแชทอัลเฟมบุ